V Reporter presented by TrueMove H ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i
เห็นโอปอลเขาเป็นหนุ่มเสียงนุ่มแล้วหน้าเด็กๆแบบนี้ใครจะรู้ครับว่าเขาร่วมทุนกับพี่ชายเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นเป็นของตัวเองด้วยนะครับ
หน้าตาดีเสียงนุ่มมีร้านอาหารญี่ปุ่น <laughs> ครบเป๊ะ
ก็เพราะทุกอย่างที่เธอ
ตอนนี้ก็มีเล่นดนตรีกลางคืนครับ แล้วก็มี หุ้นกับพี่ชายเปิดร้านอาหารญี่ปุ่นที่แถวโชคชัย4ครับ ชื่อร้านอิซากายะโอคาสึอิซากายะครับ คือพี่ชายเขาชอบทำอาหารมาก ผมก็เป็นคนคอยชิมอะไรเงี้ยครับ ก็เลยชิมไปชิมมาทำไปทำมาเขาก็ คือพอเขาทำมากๆเขาก็เลยแบบว่าอยากลองเปิดดูอะไรเงี้ย ผมก็ทำบ้างได้บางเมนูครับ คือช่วยตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ด้วยครับ คาดหวังครับพี่ก็ คาดหวังแต่ก็คือถ้า ไม่เป็นอย่างที่หวังเราก็ไม่ได้แบบว่า จะ เราก็เสียใจแต่คือไม่ได้ถึงขนาดว่า อะไรมากครับ ก็ ถือว่าแค่นี้ก็ถือว่าผมก็ถือว่าสนุกมากแล้วครับ ก็ได้ประสบการณ์อะไรเยอะแยะมากมายครับ
มาถึงคนที่2กันบ้างดีกว่านะครับ คนนี้ก็มีกิจการร้านอาหารเหมือนกัน แต่เป็นร้านขายลูกชิ้นครับ
ถูกต้องครับ ฟังไม่ผิดผู้ชายคนนี้ทำกิจการร้านขายลูกชิ้นจริงๆ แล้วที่สำคัญเขาชื่อสงกรานต์จากทีมโค้ชสแตมครับ
รังสรรค์ปัญญาเรือนนะครับ ชื่อเล่นชื่อสงกรานต์นะฮะ อายุ 23 ครับ เป็นคนจริงๆเป็นคนลำปางครับ แต่มาอยู่โคราชครับ ขายลูกชิ้นฮะ แล้วก็ร้องเพลงบ้าง ผมเคยเป็นครูสอนกีตาร์คลาสสิกครับ แล้วผมเล่นกีตาร์มาตลอด ถ้าถามว่าผมคาดหวังมากไหมว่าเสียงผม ดีมากหรืออะไรเงี้ย ผมไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นนะ แค่ได้รู้ว่าตัวเองควรจะทำอะไรต่อ แค่นี้ผมว่ากำไรชีวิตสุดๆละ
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ความตั้งใจเด็ดเดี่ยวเมื่อนี้เราจะเคี้ยวข้าวและทุบหม้อข้าวที่แหกฝ่าวงล้อมลุยผ้ามาข้าศึกนึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นชาติ
ผมร้องเพลงครับ เป็นครูสอนกีตาร์ ขายขนม ขายรองเท้า เป็นลูกจ้าง ทำไมถึงขายลูกชิ้น ผมชอบกินลูกชิ้นครับ ผมเลยขายลูกชิ้นฮะ สู้ชีวิตไหม ผมไม่รู้ว่าสู้ชีวิตคืออะไรครับ ถ้าสู้ชีวิตคือการที่หาเลี้ยงด้วยตัวเอง แล้วก็ให้ตัวเองอยู่ทุกวัน แล้วก็ดูแลแม่เงี้ย ผมว่าผมใช่ คนสู้ชีวิต
จากอยุธยามาเมืองจันทบุรีมากรุงธนบุรีตากสินมหาราช
สงกรานต์หนวดเขี้ยว
คือเป็นคนที่เคี้ยวการร้องได้มันมากอะเคี้ยวอีกเคี้ยวไปอีกไปอีก
เคี้ยว
ฟังแล้วอร่อยมากนะครับ
แล้วเป็นยังไงโอ้โหร้องกันมาแบบจน สุดท้ายหยดสุดท้าย
ใช่ฮะ
ตอนนั้น feel เป็นยังไงบ้างเพราะเราจะจบเพลงแล้วเจ้าตากของเรา
ไม่ได้คิดว่าใครจะกดหรือไม่กดนะครับก็
ใส่เต็ม
ครับ
จัดเต็ม แล้วพอเห็นโค้ชกดมา
ก็ผมไม่รู้ว่าแกกดอะไรเงี้ยครับ
เอาไม่รู้เหรอ
ไม่รู้ตัวเลยครับ
จริงเหรอ
ครับ
นั่นจะเป็นช่วงท้ายเพลงแล้วนะ
ผมเห็นไฟแบบข้างล่างเป็นสีขาวผมก็เลยแบบ
เอ๊ยยังไงไฟเสียหรือเปล่านะ
ใช่หรือเปล่า <laughs> ใช่ครับ
น่าจะใช่น่าจะใช่เราแล้วล่ะน่าจะใช่เราแล้วปุ๊บเลยนะฮะโอ้โหเป็นโค้ชสแตมด้วยนะครับแล้วก็เป็นไงบ้างสแตมพอถามไปถามมา
ครับ ครับ
ถึงขนาดที่ลุกไปเล่นกีตาร์ให้ร้องเองเลยตรงนี้
ครับ
รู้สึกไงบ้าง
ดีใจมากครับอันนี้ดีใจกว่าตอนที่แกกดอีกครับ
One, two, three, four. She goes on and see to me, remind me of China, memory in heaven. What is in better my blue sky? Now and then, my mean she help me. She take me away in my special pen. I let her stand too long. It's more than I am crying. Oh, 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 sweet child mine. Oh, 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 sweet love of mine.